การเทศนะครับ ไป หัวข้อธรรมะข้อไหนที่เราจะได้แสดงให้ญาติโยมได้ฟัง เราก็เตรียมพร้อมให้ดีนะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็ขออนุโมทนา ญาติโยมที่ได้นำภัตตาหาร มาถวายพระภิกษุสามเณร ในขณะนี้ก็กำลังจัดเตรียม ภัตตาหาร นะครับก็มีน้องเณรที่เป็นวาระ นะครับกำลังเสิร์ฟภัตตาหาร อ่า ก็การเสิร์ฟภัตตาหาร ก็จะมีพี่เณรนะครับดูแลน้องเณรในการแนะนำในการเสิร์ฟภัตตาหาร เราจะ นำ อาหารมาถวายพระภิกษุพระอาจารย์ก่อนนะครับ เราก็จะถวายเป็นลำดับลงไปนะครับต่อไปก็จะเป็น ของสามเณรนะครับ เรานับถือกันตามอาวุโสพันปี น้องเณรที่ บวชใหม่ก็นับถือพี่เณร ที่มีอายุพรรษามากกว่า พี่เณรที่อยู่ เป็นรุ่นพี่ก็แนะนำรุ่น
อันนี้อันนี้กระป๋องเกลือว่ามันก็ขาย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธั สนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเชิญเลยจ้ะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเอจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสยุคานิอาตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตาขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติบวงสหัสสมปิเนมิตาสาพุทธันตังเปรเมอลังวุจิตโกรัสเสนมาระมานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตจยมะมลานิเอตาปิพุทธจยมังคลาตคาทายโยวาจโนทินาทิเน ยันโตโพธิยาโมเลสัพยานะนาเทวตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอภราจิตปันรังเกเสเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังปาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระม
จาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิเอเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรคันตังเต ปทักขิเน
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทักขิณายะปัจฉิมายะอุตรายะเอทิมายะอุปาริมายะทิสายะปัปปนาคิริสมิงปะพะเตมหากัสสเปนะอาภิตังพุทธอุรังพระธาตุศิรสานามามิสุวรรณราชตังรัตนังปานีตังพุทธอุรังพระเจติยังอาหังวันทามิสัพพทา
นะโมทัคารวะว่า ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครูหลวง
โกสมิ
โกสมิต
บุรพาจารย์
บูรพาจารย์
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณี พระยาสตานาคา
พระยาสัตตนาคา
พญานาคทั้งเจ็ด
พญานาค
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
ปกปักรักษา
ปกปัก
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
พญามุจลิน
พระยามุจลิน
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
สระวังทอง
สระวังทอง
สระโบราณ
สระโบราณ
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุ
พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี ที่ดูแลรักษา อาณาบริเวณคณะบุญญเขตสามัคคี วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมแปดค่ำวันพระวันศีลวันธรรมสวนะเป็นมงคลอย่างยิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งพระภิกษุและฆราวาสญาติโยมได้ทำหน้าที่ ทางพระพุทธศาสนา ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่า ยากจนเข็ญใจ ขึ้นชื่อว่า ยากจนเข็ญใจ ด้อยทรัพย์กับปัญญา ขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการทุกเมื่อมีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดีจะได้ช่วยปกป้องเชิดชูบูชาวัดวาพระศาสนาพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยพร้อมเพรียงกัน เออ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอิเมนะปุญญกรรมเมนะอุปัจจยปุณตระจาริโยปะการะจัก อภิตาจยตกา สุริโยจันติมาราชาคุณวันตนาราปิจัพระมมาราชหิตาจตุโลกปาราชเทวตายโมเมตามโนสัจจมัจจตา ปิจาสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปะกตานิเมสุขังจติเวทังเกตุกิปัมปะเตภะโอมาตังอิมินาปุญญกัมมินาอิมินาอุเทเสนาจักขิปะหังสุระเปเทวตานุปาทานาเสตานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังสันตุสัพพะทายเยวายสัจจ โตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญา เริยังหินามาลาลาปันตุโลกาสังฆตุจาริเยสุเขพุทธติปวารโรนาโถตัมโมนาโถวารโรตัมโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมะเตสุธรรมานุภาเวนะมาโรกาสังลาปันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลาปันตุมา ข้าพเจ้า จากฉันภัตตาหารมื้อนี้ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรม นิมนต์ชา
โอ้ยอยากกินน้ำเด กินข้าวกับเพียงเดมื้อนี้นาน ป่นปลาอีกแล้ว
ฝรั่งนะจ๊ะ
ผัดมักกะโรนี
แซ่บ
มีแต่แนวแซ่บแซ่บ จิหลีดน้อย จิ้งหรีดน้อย แม็กซ์ดิ้ง <laughs> ฟังนี่เดี๋ยวกินข้าวกับเพียงมาเด้อกินข้าวโอ้ยอยากกินน้ำเด โอ้มีแต่แนวแซ่บแซ่บ นั่นเด้อครับเด้อกินข้าวครับ
เขากำลังแสบมาเด้อมาเด้อ
<laughs>